ยากิ
หากการตกบกพร่องหรือผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณโอกาสเข้าไปแล้วนะครับเราอยู่ใกล้วัดเรามาแล้วว่าอ่าเป็นเขาเรียกว่าหน่อเรื่องพุทธศาสนาเพราะว่าเราได้ทำเททองหล่อพระเปรียบเสมือนตัวแทนนะครับ
แม่กล่องจ้อง ไฟมันชนหัวเหรอ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ่าก็ไปร่วมกันทำบุญได้ ท่านใดที่มาอุดหนุนนะครับต้นไม้หลากหลายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับ งานเกษตรแฟร์หรืองานหนองแขมเกษตรแฟร์ครั้งนี้ เรามีมากมายหลายสิบล้านด้วยกันนะครับ เดินตรงไปผ่านหน้าเซเว่นซอยเจ็ดสิบเก้านะครับตรงไปเลยมีเยอะแยะมากมาย
Doo See ดอกไหนอร่อย
นะครับหลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นสินค้าไม่ว่าจะเป็นอาหารอาของชุมชนก็ดี นะครับเสื้อผ้าชาวเหนือเสื้อผ้าพื้นเมืองนะครับ หรือท่านใดที่ต้องการจะไปรับประทานกระเพาะปลาอ่าคนพื้นที่ทำเอง
อื้อฮือ
นะครับคนชุมชนไปสนับสนุนกันครับ ไปสนับสนุนไปอุดหนุนกันนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านมาในโอกาสนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้ว
ทาโกยากิลูกละห้าบาท
เดินให้จบก็ไม่ถ้วนครับ อาหารนั้นมากมาย
เท่าไหร่อะลูก
สินค้าเรามากมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะครับ จะมีไม้ดอกไม้ประดับอ่าไม้ใบอ่ามีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับด้านเกษตร
อะไร
ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย
เขาไม่ใช่ ที่คนคนเขานั่นนั่ง
นะครับ บำรุงต้นไม้ ดินเป็นปุ๋ยดินสีดา
เออ
อ่า